สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามข่าวกรมทางหลวงชนบทเตรียมขยายเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงกันบ้างโดยเส้นทางนี้เรียกว่าเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนาคาวิถีจากจังหวัดเลยถึงจังหวัดอุบลราชธานีระยะทางรวมประมาณ750 กิโลเมตรหวังยกระดับแหล่งท่องเที่ยวส่งเสริมเศรษฐกิจตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีด้านการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2565 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 นายปฐมเฉลยวาเรศอธิบดีกรมทางหลวงชนบทกล่าวว่า ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ให้บูรณาการร่วมกันกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่จะเพิ่มศักยภาพของโครงข่ายสายทางเพื่อการพัฒนาให้เป็นถนนเพื่อการท่องเที่ยวและเส้นทางชมทิวทัศน์ รวมทั้งยกระดับถนนให้มีความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทางต่อเติมโครงข่ายการคมนาคมขนส่งให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยเป็นการปรับปรุงบริเวณพื้นที่ถนนด้วยการบูรณาการ ด้านทัศนียภาพสนับสนุนให้เกิดการขยายตัวด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ อันจะนำไปสู่การสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน ซึ่งการดำเนินงานอยู่ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี คือช่วงปี 2561 ถึง 2580 เป็นเป้าหมายของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาของกรมทางหลวงชนบท เป็นเส้นทางเพื่อสนับสนุนเขตพัฒนาการท่องเที่ยววิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำโขงจากจังหวัดเลยถึงจังหวัดอุบลราชธานีระยะทางประมาณ 750 กิโลเมตร โดยปัจจุบันได้ดำเนินการสำรวจออกแบบระยะที่ 1 จากจังหวัดมุกดาหารไปถึงจังหวัดนครพนม ระยะทางประมาณ 42 กิโลเมตรตลอดเส้นทางจะได้พบกับความงดงามของทัศนียภาพของแม่น้ำโขงหาดทรายน้ำจืดและเกาะแก่งต่างๆรวมทั้งความสวยงามของศาสนสถานของศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ตลอดจนวิถีชีวิตของคนในชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าค้นหา ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำของผู้เดินทางอย่างแน่นอน และจะดำเนินการสำรวจออกแบบส่วนที่เหลือในระยะถัดไปทั้งนี้คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2565 ซึ่งกรมทางหลวงชนบทมีแผนที่จะจัดการประชุมรับฟังความเห็นการมีส่วนร่วมของประชาชน ในเดือนพฤศจิกายน 2563 เพื่อจะได้เกิดการบูรณาการทางความคิดได้ใช้เป็นหลักในการออกแบบรายละเอียดต่อไป ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก ในแต่ละปีสามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว และเม็ดเงินได้อย่างมหาศาล จุดเด่นประการหนึ่งของไทยคือการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรม ที่มีอยู่อย่างหลากหลาย แม้แต่ในจังหวัดเดียวกันก็ยังมีความแตกต่างกันอย่างมาก ซึ่งหากมีการก่อสร้างถนนหนทางให้สะดวก นอกจากจะมีประโยชน์ต่อประชาชน ในการใช้กันตามปกติในชีวิตประจำวันแล้ว ยังจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชน และประเทศชาติโดยรวมด้วยครับ